สวัสดีครับเพื่อนๆนินจาคาถา Naruto Blazing ทุกๆคนนะครับ ผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับ ในคลิปนี้เราจะมาสอนให้เพื่อนๆ สามารถอัพเลเวลตัวละครสุดเก่งของเราได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆ ได้ดูในโหมด Tutorial เนี่ย เจ้านารุโตะ3ดาวที่เราได้มาเป็นตัวละครแรกนั้น กินราเมงเพียง 2 ชาม 2 ชามเท่านั้นจากเลเวล 1 โดดไปเลเวล 30 แล้วก็ทำการ awake ปลุกพลังขึ้นมาให้กลายเป็นร่าง 4 ดาว ได้ง่ายๆด้วยคัมภีร์ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับคือการหาเลเวลแล้วก็จัดการอัปเกรดตัวละครขึ้นมาเป็นขั้นถัดไปนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครอื่นๆ มีวิธีการหาราเมงได้ที่ไหนล่ะเอาละครับ ตามผมมาเลยครับที่นี่เลยครับ Emergency Mission นะครับผมคัมภีร์ไฟลุกของเราครับ แล้วก็หาด่านที่เป็นชามราเมนแบบนี้ครับนี่เลยครับผม Ramen Report นะครับก็จัดการเลยครับ วันนี้วันจันทร์ครับจะเป็นราเมนชามแดงนะครับ กดเข้าไปเลยชามสีแดงเนี่ยจะมี 3 ระดับครับจริงๆ ทุกสีก็จะมี 3 ระดับนั่นเองเมื่อชนะครบทั้งหมดทุกระดับก็จะได้ Ninja Pearl 1 เม็ดนะครับผมสำหรับผู้เริ่มต้นอย่างเราครับ แน่นอนครับระดับ 15 Stamina ก็ดูจะเรียกว่าจะเหมาะสมกับระดับเรา แต่ว่าผมจะเรียกว่า <laughs> ท้าทายความสามารถของทีมเรานิดหนึ่งผมจะเล่นระดับ B ครับ 25 Stamina ครับ เรียกว่าหมดหลอดกันไปเลยแพ้ก็ค้างตึงอยู่แค่นี้นะครับผมแต่อย่าลืมว่าเราไม่ได้เล่นคนเดียว เรามีระบบ Multiplayer เราตั้งห้องไปเพื่อนเพื่อนเก่งๆ มาจอยกับเราสิครับนะครับ แม้เราจะเลเวล1ครับ ตัวละครกากๆเลย แต่เราอยากอัพเลเวลไวๆครับ ก็ตั้งห้องไว้เลยครับ นี่เลยครับ Heartwarming Cup B นะครับผม Cup B เหรอ โอเค ยังไงครับกู เพื่อนเราโหดไปไหม เพื่อนเราดูจะไม่โหดนะครับผมอ่ะเอาคนนี้ออก ไม่โหด ไม่โหด ไม่พอใจนะครับสำหรับคนที่เป็น Player 2 ตอนนี้นะครับผมว่าเขามีซากุระ <laughs> ซากุระนี่คือดีนะครับอุ้ยคนดีอ่ะ คนเมื่อกี้ดีอ่ะ คนเมื่อกี้มีคิสเมะกับซากุระนะครับ เอ้าเอ้าอ๋อ คนที่สองเขาเด้งออกไปครับ เขาไม่ยอมเล่นกับเราอ่ะ คนที่มีซาสึเกะไม่ดีครับ เพราะว่า ราเมนชามแดงนั้นคู่ต่อสู้จะเป็นสายพลังสีแดงหมดเลยครับ มันจะมาโจมตีไม่ชนะทางนั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับ player 3ตอนนี้ถือว่าโอเคนะครับ เราก็จะเริ่มกันเลย เห็นไหมครับ เขามีตัวละครที่ชนะทางแบบนี้มาเยอะๆครับ ก็เป็นตัวที่ช่วยเราได้อย่างดี แม้เราจะไม่เก่งเลยแต่ถ้าเราไม่ได้กดแบบ เดินไปซีซัวอะไรเงี้ย มันก็มีโอกาสชนะได้ถ้าเพื่อนเราเก่งนั่นเองนะครับ ผมมาดูกันว่า <laughs> ระดับนี้ผมจะรอดไปได้หรือเปล่าเพื่อนเราเก่งไงเพื่อนเราเก่ง มาเลยเพื่อนเราเก่งแต่เราไม่เก่งไงเราก็มีวิธีเล่นครับผมถ้าเรา damage ไม่เยอะครับเราต้องเป็นคนรับ damage ให้เบาที่สุดแน่นอนครับเราต้องมีตัวละครที่ชนะสายพลังเขาครับเพื่อให้เขาโจมตีเรามาเบาที่สุดนั่นเองนี่เราโจมตีชนะทางได้500ด้วย นี่ครับเราจะโดนโจมตีหารครึ่งไปเลยครับนี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับเลขที่ขึ้นมามันจะหารครึ่งครับ ไม่งั้นเราโดนเต็มๆนะเราโดนฟาดเต็มๆนะโอ้โหกากเลือดครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลย แบบตัวละครที่ไม่ใช่สายพลังสีฟ้าเข้าราเมนแดงแล้วก็นั่นแหละครับคือตัวถ่วงของทีมดีๆนั่นเองเข้าใจไหมหมายถึงว่าเราต้องสร้างให้ทีมได้เปรียบครับแม้เราจะฆ่าศัตรูไม่ได้เราก็ต้องช่วยทีมได้บ้างเราต้องเล่นช่วยทีมได้บ้างไม่ใช่เล่นแล้วแบบ นะทำอะไรไม่ได้เลยมาครับใช้เข็มพันเล่มไป นี่เลยครับคาถาของฮาคุนั่นเองนะครับผม มา ลุยกันครับลุยกันนี่ครับเราซัดกันรัวๆครับ ซึ่งข้อดีของทีมที่มี ซากุระนะครับซากุระจะเป็นตัวปราบ ด่านราเมงสีแดงมากๆเลยเพราะว่าเขามี field skill ครับ field skill ของซากุระเนี่ยช่วยให้เพื่อนๆที่อยู่ใกล้ครับได้ heal เลยนะครับเขาตีไปเนี่ยถ้าไปยืนใกล้เพื่อนๆก็จะได้ heal เลยนะครับอย่างตอนนี้นี่นะครับเลขสีเขียวบนหัวเห็นไหมครับศัตรูก็มีเหมือนกันนะเนี่ย ศัตรูก็ดูจะเหมือนมี field skill <laughs> เดี๋ยวดูกันชัดๆนะครับ ถึง turn เราก่อนถึง turn เราก่อนต้องถึง turn เราก่อนนะครับถึงจะได้เห็น field skill กันนะครับพอเราโจมตีเสร็จครับ จะมีเลขสีเขียวๆบนหัวขึ้นมาครับนั่นแหละครับผม130ที่ขึ้นอยู่บนหัวฮาคุเมื่อกี้ครับคือ field skill ของเจ้าซากุระนั่นเองนะครับผมเป็น field skill ที่ดีมากๆพวก heal เป็น field skill เนี่ย ถือว่าไม่ได้ heal แรงแต่ว่าตอดก็ไม่ลดลูกจ๊อกตอดเรายากนั่นเองนะครับนี่ครับ heal เพื่อนตลอดเวลาครับ160 140ก็ turn ละ300เข้าไปแล้วแม้จะโดน damage มาบ้างลดไปครึ่งหลอดแล้วโดนหนักๆแล้วแต่มันยังยืนอยู่ได้มันยังยืนอยู่ได้นะครับนี่ครับมีเพื่อนมาเจ้าคนนี้ครับที่เป็นเลขาของซึนาเดะก็มี field skill ในการช่วย heal เช่นกันนะครับเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆเลยเดี๋ยวผมตีนะครับแล้วผมจะได้ heal skill มาทั้งหมดเลย3คนวึบนี่ครับผมได้320เลยครับเนื่องจากได้ field skill การ heal ของทั้งซากุระแล้วก็ เลขาของซึนาเดะคนนี้เลยนะครับผมได้ทั้งคู่เลยจะ heal แรงมากแล้วตอนนี้นะครับเขาไปยืนใกล้กันแล้วเห็นไหมครับเขาก็จะฮิวให้กันครับเห็นไหม160 160ขึ้นหัวไหมครับถ้าผมไปยืนใกล้ๆด้วยอีกคนนึงก็จะฮิวกันเลย3คนครับ นี่เลยครับ 320 ของผมโดน heal แรงสุดนะครับ เพราะว่าได้รับ field skill จากทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับผม แจ่มมากๆ เห็นไหม HP เต็มแล้วนะครับ เมื่อกี้โดนไปครึ่งหลอดลุมสกรรมกันปุ๊กปักปุ๊กปักนะครับ ตอนนี้เราได้ HP คืนมาหมดเลยนะครับผม แน่นอนครับ ตัวที่มี field skill ช่วย heal เนี่ย ถือว่าเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆของเกมนี้เลย นะ แน่นอนกับ area นี้ต้องยกให้ซากุระจริงๆนะครับ ถือว่าเธอเป็นที่สุดเลย โจมตีชนะทาง รับการโจมตีเบา แถมมี field skill ช่วย heal แบบนี้ครับ เลือดเราลดไปเท่าไหร่ก็ฟื้นคืนมาได้ครับ สบายๆเลย สุดยอด มา ลุยฟาดกัน เห็นไหมครับว่า ผมเลเวล1ทั้งคู่นะ แล้วเลเวลของผู้เล่นของผมเนี่ย ก็10กว่าๆนะครับผมนะ ก็มีสิทธิ์ที่จะ มีแววที่จะล้มเจ้าราเมงชามแดงระดับ B ได้ง่ายๆเลยนะครับผม เพียงเล่น Cooperation หรือเล่นกับเพื่อนเป็น Multiplayer นั่นเองนะครับผม สบายๆนะ ตอนนี้ผมก็อาจจะพูดมากไปหน่อยเพราะอยากสอนให้เพื่อนๆ เล่นเป็นนะครับ ก็จะเห็นว่า เกมก็เรื่อยๆนะครับสำหรับ Multiplayer มันจะแบบผัดกันเล่นอ่ะ ผัดกันกดไปเรื่อยๆนะครับ กดเอาแล้วครับ เจอบอสแล้ว เจอบอสแล้ว โอ้โห เราได้ราเมนมา3ชามแล้วนะครับ มาครับผม ซากุระเปิด ตีบอสไปเบามาก มาครับ บอสชามแดงจะเก่งสักแค่ไหนครับ รู้สึกว่าเราโดนฟัด นะครับผม เวลาเราเจอบอสนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ พยายามเก็บลูกจ๊อกก่อนนะครับผม บอสคนเดียวๆเนี่ย ไม่แข็งแกร่งแต่อย่างใดครับ แต่มันมีพวกรุมเนี่ย เวลามันรุมทีมันรุมที ทีละตัวเลยนะครับ ตัวหนึ่งโจมตี3ครั้ง 3 ตัวโจมตี 9 ครั้งมันแรงมากนะครับผม เพราะฉะนั้นพยายามเก็บลูกจ๊อกให้เกลี้ยงเลยครับ แล้วเหลือบอสคนเดียวทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นทันทีมาครับผม ผมจะใช้ความสามารถของกาอาระบ้าง มาเลย ลงศพทราย เอาละครับผมได้การเลื่อน turn มาครับ โอ้โห สุดยอดครับผม ท่าลงศพทรายขั้นแรกของการะครับ ถือว่าเป็นท่าที่ไร้เทียมทานมาก โจมตีได้รุนแรงแถมมีโอกาสที่จะติดเลื่อน turn ด้วยนะครับผม สุดยอดเลย เลื่อนไป2 turn เลยนะ ไอสีม่วงๆรูปวิญญาณที่ขึ้นอยู่ที่ตัวบอสเนี่ย คือสัญลักษณ์ที่เรา ใช้ skill แล้วติดโอกาสที่พ่วงมาด้วยครับ นี่ครับโดนเราลุมสกรรมเลยตอนแรกมี turn เลข2ใช่ไหมตอนนี้โดนเลื่อนไป4แล้วโดนเลื่อนไป3แล้วก็ลดมา2นะครับ2 turn ที่ผ่านไปเราถือว่าได้โจมตีกันฟรีๆแบบนี้ครับเป็นไงเป็นไงดูทำเกมขึ้นมาเลยไหมมาครับใช้เข็มพันเล่มของหาคุจัดการเผด็จศึกไปจะแรงพอไหม พึบนั่นแหละครับ 1,200เลยทีเดียวเนื่องจากการโจมตีชนะทางนั่นเองและให้ซากุระของเราปิดฉากดีกว่าวู้ฮู้ เอาเร็ว ซากุระ เอาเลยครับซากุระใช้ท่าคาถาเหมือนกันครับผม ต่อยสดถีบเข้าไปเต็มหน้าจมูกหัก เรียบร้อยโอ้โห drop ราเมนชามแดงระดับ3ดาวมาด้วยซึ่ง2ชามนั้นทำให้นารุโตะเลเวล1พุ่งไป30ในโหมด tutorial ที่เราเล่นกันนะครับผมแจ่มมากๆเลยโอเคผมได้10,000 เรียวจากการเล่นผ่านภารกิจอันแรกนะครับ level up กันไปด้วย สุดยอด อัพ2เลเวลเลยโอ้โห โอ้โหค่าประสบการณ์ 2,000 นะครับผมอัพ2เลเวลเลยนะครับ แจ่มมากเอาละครับมาเปิดราเมงกันดีกว่านี่เลยครับ ชามกลางนี่เป็นชามกลางนะครับไม่ใช่ชามห่วยอันนี้ก็ยังพอกินอิ่มบ้างนะครับระดับ2ดาวนั่นเองนะมีชามกลางนะครับเจอชามใหญ่หน่อยเป็นไง เดี๋ยวมาดูชามใหญ่กันนี่โอ้โหชามใหญ่เราเคยเก็บมาได้แล้วนะครับผมชามใหญ่นี่จะดูแบบเครื่องเยอะสาหร่ายเต็มไข่2ใบนะครับแจ่มมากๆกินอิ่มหมีพีมันเลยเอาละครับผมนี่ก็คือส่วนของcooperation หรือการเล่น multiplayer นั่นเองเราก็อย่าลืมส่ง friend request ทุกครั้งนะครับเท่าที่ป้าย first time bonus ด้านล่างยังเปิดอยู่เราจะได้ Ninja Pearl เรื่อยๆจนกว่ามันจะหายไปนั่นเองนะครับผมสุดยอดนะครับแจ่มสุดๆเลยเราเคลียร์ระดับ B ได้เห็นไหมไม่ใช่กากๆทีมเราแม้จะเลเวล1แต่เพื่อนเราเก่งนะครับก็สำหรับเมนูในการเพิ่มเลเวลให้กับตัวละครก็อย่าลืมครับมาที่ Enchant นะครับผม แล้วก็เลือกตัวละครหลักนะครับถ้าตัวละครหลักของเรามีสีเดียวกับราเมน เราเลือกนารุโตะใช่ไหม ซึ่งค่าอัปเกรดแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะคิดตามเลเวลของตัวละครหลักครับถ้าเราเลเวล1อยู่ก็จะคิดค่าอัปเกรดไอเทมที่เอาไปอัปเกรดเนี่ยชิ้นละ 100 คูณเลเวลเรานั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับราเมงทั้งหมด4ชามตรงนี้ทำให้เลเวลของผมพุ่งจากเลเวล1ไปเลเวล30สบายๆเลยนะครับโอ้โหสุดยอดตรงนี้สุดยอดตรงนี้เลยนะครับผมนี่ก็คือส่วนของราเมนชามสีแดงนั่นเองเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บราเมนให้เยอะๆแล้วก็มาจัดการอัพเลเวลรวดเดียวให้เพื่อนๆดูกันดีกว่าว่ามันมีเทคนิคการอัพเลเวลยังไงตรงนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าจะหามาอัพได้ยังไงแต่ไม่ต้องรีบอัพก็ได้มันมีเทคนิคอยู่อีกเล็กน้อยครับเวลาเราจะอัพเลเวลตัวละครนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไปโซยเจ้าราเมงให้อร่อยเหาะกันไปเลยนะครับผมลาไปก่อนครับคุณผู้ชมสวัสดีครับผม